อุ๊ยเพราะมากนี่ วันนี้แบบดารามาเยอะมาก
โอ้โห ไม่เจอคุณพี่ดาด้ามานาน สวยขึ้นมากนะคะคุณพี่ขา
ตั้งนานสวยมากๆเช่นกันค่ะ
เฮ้ยเหรอชมกันไปชมกันมา
ชมกันไปชมมาวันนี้ได้พวงมาลัยเยอะมาก
ขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆนะคะสำหรับกำลังใจจากแฟนๆนะคะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยโอ้โห A fair จัดได้ยิ่งใหญ่มากเลยอะ
เป็นยังไงได้ลองชิมแล้วหรือยังคะ
นี่คุณขาตั้งแต่คือมองมาปุ๊บมันสีชมพูหมดเลยอะ
จริงสีชมพูหมดเลย
เหมือนโลกใบนี้มันเป็นสีชมพูอะ
คนหวานแม่ไงคนหวานหวาน
โอ้ คือแบบว่าแตนเชื่อว่านะคะสินค้าทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะคะมีมาตรฐานแล้วก็คุณภาพแน่นอนนะคะโดยเฉพาะที่หนักครัวบ้านเออยู่ตรงนี้ใจกลางเลย
ใช่ ตรงนี้เลย
เบอร์เรอร์บาร่าอยู่ตรงนี้นะคะต้องบอกเลยว่า
เพราะว่า เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพี่เอเขาบอกว่าจะมาทำแบบพะโล้ให้
ใช่ไหมแล้วแตนก็กินทุกอย่างแล้วจ๋าอะไรกันนะ
เออ ค่ะอะไรนะคะ บอกว่าอุ๊ย
แม่ยกจากบ้านตั๊กแตนสาบ ออนออนมามาลัยออนไลน์ให้ตั๊กแตนสองหมื่นบาทโอ้ยตายแล้ว
มาเลยออนไลน์ โทรโทรอุ๊ยฉันว่าฉันมาทางผิดแล้วแหละ
ทำไมคะ
ฉันว่าฉันควรร้องเพลงลูกทุ่งบ้างเนาะ
ขอบพระคุณนะคะแม่ๆนะคะ
อุ๊ย เนี่ยเขา
ขอบคุณแม่ๆจากบ้านตั๊กแตนสาบด้วยนะคะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ เนี่ยอาบอยากบอกอะไรกับว่าแฟนๆวันนี้เขามาเชียร์กันเต็มเลยตั้งแต่
โอ้แฟนๆน่ารักมากนะคะโดยเฉพาะแม่ๆนะคะแหมบางคนแบบตัวแม่ตัวไม่มาแต่ใจมาโอ้
ใช่
ขอบคุณมากจริงๆนะคะ <laughs> ดีใจ นี่หนูหนูหนูไม่อ่าก็เรียกอะไรหนูเป็นนักร้องผู้หญิงหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะมีแม่ยกพ่อยกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ
จริงเมื่อกี้โอนสดๆเลยสองหมื่นน่ะ
เพราะปกติมันจะมีแต่แบบนักร้องผู้ชายที่เป็นแม่ยกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่านักร้องผู้ชาย เออ
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ฝากสักนิดนึงเมื่อไหร่จะมีแบบเพลงใหม่ๆหรือจะไปเจอยังไงบ้าง
อ่ะก็เร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเตรียมแผนที่จะถ่ายมิวสิกวิดีโออยู่ใช่ค่ะ
อ่า จะได้เจอจะได้ดูกันเร็วๆนี้
ใช่แล้วค่ะก่อนหน้านั้นก็จะมีเพลงฝนต้องสาปปล่อยออกมาแล้วก็มีแฟนโง่ๆนะคะก็ขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆด้วย
ค่ะ อ่า ไม่ต้องหันมาทางนี้แฟนโง่ๆ
<laughs> ทำไมคะรู้สึกกระเทือนเหรอคะ
รู้สึกกระเทือนอย่างนี้
เอ๊ะยังไงมากระเทือนหลายคนนะคะพี่ดาด้า วันนี้เนี่ยตัวตั๊กแตนเองเนี่ยก็มี สินค้ามาด้วยเหมือนกัน
ฝากร้านเลย
ฝากร้านบองแตนบองแตนอยู่ตรงไหนไม่รู้
อยู่ตรงบูธที่เท่าไหร่
ด้านหลังเหรอ
ด้านหลังสุดเลย
ด้านหลังสุดเลยเออนั่นแหละไปตรงแถวแถวด้านหลังนู่นแหละ
มีอะไรบ้างแนะนำอะไรบ้าง
ก็จะมีน้ำปลาร้าบองแตน
อร่อยมาก
มีน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนทรงเครื่อง
โอ้ย
อุ้ยอร่อยที่สุดในโลก
เดี๋ยวจะไปรอที่นู่นเนาะที่บูธอะไรอย่างนี้
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วช่วงนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับตั๊กแตนชลดาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพลงเพราะมากนี่บอกว่าแค่ส่วนหนึ่งนะคะนี่คือโชว์เปิดงานของเราเริ่มแล้ววันนี้
คุณต้องทานค่ะวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณต้องทานเลยขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริกปลาร้าสับบองแตง
น้ำปลาน้ำพริกปลาร้าสับบองแตน
น้ำพริกปลาร้าค่ะ บองแตนอ่ะพี่แตน
เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยว
มีผักกินกับผักอะไรกินนะ
ดิฉันหาข้าวเหนียวให้คุณ
อ่าได้พี่แตนของของไม่หวาน
ไม่ดี
ตัวแม่พี่แตนอยู่
อร่อยอร่อยบอกอร่อยนะ
อร่อยถ้าไม่ถ้าไม่อร่อย
ไม่ไม่อร่อยบอก
อร่อย
ก็ต้องบอก
อร่อย
ไม่อร่อยต้องมา
ไม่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 อร่อยก็ต้องบอกไม่อร่อย
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกอร่อย
เออ ไม่
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ต้องบอกความจริง
โอเคอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
เนี่ย ลูกเป็นภาพที่แม่ประทับใจมากแม่เอาของพี่แตนมายืนขายอ่ะลูกดู
เออนั่นแหละ อ่ะ นี่อ่ะ
อ่ะ
สิถ้าแม่ไม่มีเอแฟร์
อ่ะ
เราก็ไม่ได้เจอกันนะเออ
ช่วงไปเลยคุณช่วงคุณอยากจะ
เธอดูเธอดูความ
ร่วงเลย
ตั้ง
อ่าอ่า
ร่วงเลย
เธอดูความตั้งนะ
ทำจากปลาร้าปลากระดีล้วน
ทำจากปลาร้าปลากระ
ทำจากปลาร้า
ปลากระดีล้วน
ดีล้วน
ไม่มีตาต้อยผสมค่ะ
ไม่มีค่ะปลาซิวไม่มีโลมาไม่มีปลา
นี่ ดูเลยนี่
ค่ะ
ปิรันย่าไม่มีค่ะ
หยุดหยุดมาเดี๋ยวเด็กค่ะลูกสาว
กระดีร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
แม่จ๋าเริ่มเลยค่ะแม่
นี่นะ
ได้เลย
จ๋านี่
นี่แล้วปั้นข้าวเหนียวแล้วก็
เอาเอา
นี่ค่ะ
ปั้นข้าวเหนียวแล้วใส่ตรงนี้เลยนะเธอ
มาดิมาดิมาดิโอ้ย
ดีนะ มันคืออีสานแท้อะ
แซ่บไหม
อร่อยมาก
อืม
เนี่ยไม่จำได้จำแม่น้ำ
แล้วมันไม่
แต่แต่ขอแนะนำว่าว่าเหมาะสำหรับคนทานของหวาน
ใช่ค่ะ
ได้
เพราะว่าน้ำปลาร้าหวานบอกบอกเลย
ไม่มีหวานเลยพี่ต้อง
จบเลยไม่หวาน
ใช่
เลือก
จบไม่หวานค่ะ
อันนี้ เค็มนัว
อืม
ผมคิดว่าน่าจะน้อยนะ
อืม
ใช่ไหม
ก็ต้องไอ้ไอ้งบมันก็
เขาต้องมี
มาต้องไม่ดี
หมดกันตรงนั้นแหละ งบมันก็หมดกันตรงนั้นแหละ
ก๋วยเตี๋ยวต้องบอกรสเยอะ
บ้าถ้าไม่มีผงชูรสไม่กิน
ได้ไหมล่ะ
เออ
แต่อร่อยอร่อยมาก
พี่แต่แล้วก็กินกับมะม่วงเบาได้ไหม
ถ้าใคร
กินได้ค่ะแม่จ๋าจิ้มไปเลยค่ะ
แล้วถ้าไม่อร่อยนะไปเอาก๋วยเตี๋ยวให้กันกิน
เออเป็นไงล่ะ
อ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยจริง
พี่
อร่อย
อร่อยจริง
แตนกินกับมะม่วงก็เข้ากัน
เข้ากันไหมคะแม่ แจ่มมาก กับพะโล้พี่เอได้
มาอุดหนุนกันเลยลูก
อ๋อใช่กินกับไข่พะโล้พี่เอก็ได้
โอ้
นี่ได้เมื่อกี้ใครนะไข่พะโล้ไปห้าร้อย
ใช่ค่ะ
พี่แตนขายอะไรบ้างบอกพี่แมนทีวันนี้
ตัวนี้นะคะวันนี้มีน้ำปลาร้าบองแตนนะคะทำจากปลาร้าปลากระดิ่งล้วนนะคะไม่ใส่สารข้นหนืดไม่มีแป้งในนี้นะคะแล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะตัวนี้เลยนะคะนี่ตัวนี้เปิดให้ชิมนะคะเป็นแบบผัดแบบทรงเครื่องนะคะปลากระดี่ล้วนไม่มีปลาอื่นผสมนะคะแล้วก็ตัวชาไทยกาแฟโกโก้โซยูนะคะคุณหิวอิ่มนานอิ่มไวทำให้ได้เผาผลาญไม่นานจุกจิกนะคะกล้วยหนึบจากสวนพาคินนะคะกล้วยที่ตั๊กแตนปลูกเองนะคะไม่มีน้ำผึ้งไม่มีน้ำตาลหวานจากธรรมชาติ
ค่ะ
ทำเอง
ชิมได้เหมือนกันทั้งคุณเปิดชิมเลยค่ะคุณขาแล้วก็ตัวนี้ตักที่กะปิหวาน
กล่องละเท่าไหร่ครับ นี่เรายังไม่ได้บอกราคาเลยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะบอกเลยค่ะตัวนี้น้ำปลาร้าห้าสิบห้าบาทนะคะตัวน้ำพริกปลาร้าสับปลากระดีตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะพอไม่ถึงก็ก็เออไปไหน
สองร้อยห้าสิบนะ
อร่อยมากลอง
นะไปไหนนะ
เลย
ลองลอง
น้องๆจากอมรินทร์ทีวี
อ่ะอ่ะชิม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 เข้าไป
อ่ะลองชิมดู
ลูกค้าอมรินทร์ทีวีเป็นยังไง
อ่ะชิมเลยอ่ะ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 เจ๊แมนถ้าเจ๊แมนเดินไม่ชิมแสดง
อร่อย กับ
พี่แม่น้องๆ
ว่า
กับ
ก็ถาม
เออ
อร่อย
ด้วย
อยากให้กิน
ลองชิมนะอร่อยจริง
เข้าไปอ่ะชิมเข้าไป
กินเลยลูก
แล้ว ปังลูกลองชิมนะ
อ่ะ อร่อยมาก
เราลองชูซ่าทางส่งต่อกันเลยจ้าพี่จ๋า
เออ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 เอาสิ
มาส่งต่อเลยถ้าไม่ดังอร่อยดีขึ้นตั้งแต่ตรงนี้
นี่แม่แม่แม่เอแม่เอค่ะแม่เอชิมโชว์เลยค่ะ
น้องเนยน้องเนย น้องเจพี่เนยมาเอาเร็วเดี๋ยวแม่ซื้อเลี้ยงเร็ว
นี่โอ้แต่แม่ชวนเลยค่ะโอ้
มาเร็วมาเร็วพี่เนยแม่เอซื้อเลี้ยงเร็ว
เนี่ยเจ้าของงานเอเฟนี่คือสุดๆเลยนะคะ
มาเร็วมาเร็ว อ่ะให้พี่เนยกลับบ้านไป
สวัสดีค่ะพี่เนยสวัสดีค่ะ
พี่เนยมาเร็วลูกเนยมาเอาพี่ตะกแตนเร็วอ่ะ
พี่เนยมาเลยค่ะ มาเลยค่ะพี่เนยตรงนี้เลยค่ะ
พี่พี่ตะกแตนเอาถุงมาเลยแม่ซื้ออันนี้ไปฝากพี่อาร์มนะเขาเอากล้วยตากค่ะลูกกล้วยตากฝากพี่อาร์มสามอันนะขอถุงหน่อย
อะไรอ่ะแม่ ได้เลยค่ะ ได้ได้เลยค่ะพี่หนูมาช่วยแม่หน่อยลูกฝั่งนี้มา
ขอถุงหน่อย หน่อยน้องเนยช่วยกินมะม่วงเบาลูกมะม่วงเบาบ้านเรา
ได้ อะไร ไปแล้วแม่ไปแล้ว
อ๋อชอบไปแล้วนะจากนั้นแม่ขอไอ้ไอ้ไอ้นี้ไอ้แถวเอาไอ้น้ำปลาร้า
จ้าไอ้น้ำพริกใช่ไหมคะ
น้ำพริกอะค่ะ
จ้าเอาเกียนค่ะแม่ขา
เอาหนึ่งอันขายพี่เนย
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อันนี้สามอันเลยพี่เนย
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่โควี่เอาตังค์ไปจ่ายด้วยนะเดี๋ยวลืมจ่ายตังค์
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค่ะแม่ค่ะ
นะ ไม่เอาไม่เอาไม่จ่ายตังค์แม่อยากอุดหนุนลูก
ว้าย
เอาแม่
สนุกสนุกเรียนสนุกร้านค้า
ต้องไปกินได้แล้วต้องอุดหนุน
เขาจัดทางสังคมวะ
เอาสังคมอ่ะพี่เนยเราทำเอาสังคมไม่ได้เจอลูกสาวอ่ะเราก็ความสุขแล้วเราก็ต้อง
อ่า อันนี้อันนี้ผมจากใจนะ ในฐานะที่ครูนะผมบอกได้เลยงานนี้
เรียกมารับ
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเราเรียกมารับ
เรื่องจริง
เรียกมารับลูกไม่ได้เรียกมาซื้อเรียกมารับ
เรียกมารับ
เอาอะไรคะ
พี่เอสมาอีกแล้วพี่เอสมาแล้ว
ขอพี่เดินต้อง ขอพี่เดิน
มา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 เดี๋ยวแม่เลี้ยงมาอ่ะพี่เอส
เชิญ
พอดีเมื่อกี้ไปตะเวนตะเวนซื้อของอยู่
อ่ะ
อ่ะ
พี่เอสอ่ะเดี๋ยวแม่ซื้อกล้วยฉาบให้ลูกสองอันนะ
ไอ้หนูไอ้หนู
อ่ะเอากล้วยฉาบ
เตรียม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 
ไม่ใช่กล้วยตากไม่ใช่กล้วยตากแม่ไม่ใช่กล้วยตาก
เอากล้วยตาก เอาเอาแม่พูดผิด
จากกล้วยตากกล้วยหนึ่งกล้วยหนึ่ง
รอ
กล้วย
น่ะ
อ่ะใครอยากได้กล้วยหนึ่งมาเลยค่ะ
เนี่ย
เก้าสิบเก้าค่ะ
กระปุกละเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า
กล้วยหนึ่งจากสวน
ค่ะ
จากสวนตา
นะคะ
เก้าสองร้อย
หินนะ ลูกมาเร็วอ่ะ
ได้ค่ะ
อ่าอ่าของพี่เล็กค่ะลูกมาซื้อกี่กระปุกนะลูกขา
น้ำพริกปลาร้าสับก็มี น้ำพริกปลาร้าสับ
อ๋อทีมงานทีมงาน
น้ำพริกปลาร้าสับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
ได้
น้ำพริกแบบ
ปลากระดีล้วนค่ะสองร้อยห้าสิบกระดีล้วน
ได้เหรอ
น้ำพริกปลาร้าสับละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะใครอยากได้
แค่นี้แหละ
โอ้ยมีกะปิหวานเหรอคะ
อากระปิหวาน
ดีค่ะน้ำพริกกะปิหวานค่ะพี่
คุณจะขายทุกอย่างได้นะคะ
นะ
คุณจะขายทุกอย่างได้นะ
ไม่ทุกอย่างไม่ทุกอย่าง
นี่ไงกระโปรงลายแม่
แค่แค่หลายอย่างแค่หลายอย่างพี่หมดมาหมดนะอันนี้แค่มันเป็นน้ำจิ้มเฉย
มีนมผึ้งด้วยนะ
เพราะว่าเปิดเอแฟร์
อะไรอ่ะ
นมผึ้งด้วยที่ของพี่เลย
วันแรก อ่าใช่ ตัวนี้โรยัลเจลลี่นมผึ้งหนึ่งหกห้าศูนย์นะคะออสเตรเลีย
ขอซื้อนมผึ้ง รอยัลเยลลี่ที่ใจให้เตอร์ นะเอาเอาไปสักอันที่โอ๊ตนะ
ตัวนี้กินดีใครเครียดใครกังวลนอนไม่หลับ
ขายเครียดลูก
ไม่เครียด
ค่ะใครไว
อ่ะขาย
ไม่หัวเงี้ยนะเวลา
ทอง
เอาใครอยากได้บ้างต่อแถวเข้าไปเลยค่ะ
อารมณ์ไวทองก็ได้
กล้วยหนึ่งกับกระปุกละเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ
นอนไม่หลับพักผ่อนน้อยทำงาน
เออ
อ่าสุขภาพดี
ได้เลย
แต่ต้องกลับไปกินที่บ้านนะใช่ค่ะ
ถ้ากินตอนนี้เดี๋ยวหลับตรงนี้เลย อยากรู้ร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ร่างกายภายในของเรา
รู้เลย
น่าจะเด็ก
นะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าอายุจะยืนอายุจะยืน
ไปเราเยี่ยมร้านที่แต่
โอเคขอบคุณ
อ่ะ
เอาฝากที่เอสไว้กับพี่แอร์นะ
เดี๋ยว
ถามพี่เจ๊สาวแค่เดือนนะจ๊ะ
เดี๋ยว ขอฝากร้านลูกตะแตนไว้นะครับ
ร้านร่มนะร้านร่มนะ
ขอบคุณนะครับฝากร้านตั๊กแตนไว้นะครับเอากล้วยตากกระปุกละเก้าสิบเก้าบาทปลาร้า
สองร้อยห้าสิบบาท
ปลาร้าสองร้อยห้าสิบบาทอุดหนุนตั๊กแตนกันได้นะจ๊ะ ปลาร้าห้าสิบห้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ